สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี สุดท้าย อี พี สาม ของเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วนะคะ ซึ่งพี่กู๊ดก็จะเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเขื่อนนี้ให้พี่ๆเพื่อนๆฟังค่ะ ด้วยสภาพแวดล้อมที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณลุ่มแม่น้ำนครนายกเป็นเวลายาวนานนะคะ ได้แก่น้ำท่วมน้ำแล้งแล้วก็ดินเปรี้ยวนะคะ ส่งผลกระทบต่อการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าวเป็นอาชีพหลักของชาวนครนายกเป็นเวลานานค่ะ ก็ยังคงความเสียหายแก่สภาพทางเศรษฐกิจของจังหวัดนครนายกอย่างมาก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีความพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยการสร้างระบบชลประทานต่างๆนะคะ แต่ระบบชลประทานทั้งหมดเหล่านั้นก็ยังไม่เพียงพอที่จะช่วยขจัดปัญหาความเดือดร้อนเรื่องน้ำให้หมดไปจากพื้นที่ชาวจังหวัดนครนายกได้ค่ะ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงมีพระราชทานแนวพระราชดำริให้ก่อสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครนายกค่ะ พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ โดยได้มีการอนุมัติการก่อสร้างระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ และก็เริ่มดำเนินการก่อสร้างในวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เสร็จสิ้นในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเริ่มเก็บกักน้ำในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ นอกจากจะเป็นการตอบสนองความต้องการการใช้น้ำทางภาคเกษตรกรแล้วนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชลก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดนครนายก ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความยิ่งใหญ่อลังการของเขื่อนรวมทั้งทำกิจกรรมนันทนาการต่างๆ รอบๆบริเวณพื้นที่เขื่อนด้วยนะคะ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ เช่น การเดินป่าท่องไพร การล่องเรือสู่น้ำตกเหวนรก การเล่นกีฬาทางน้ำที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เช่น เรือใบ วินเซิร์ฟ พายเรือคายัก นอกจากนี้ยังมีการจัดพิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาค้นคว้าเรื่องราวและประวัติที่น่าสนใจของการพัฒนาแหล่งน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชล แม้การก่อสร้างเขื่อนจะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ไปแล้ว หากแต่ภารกิจของกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงต้องดำเนินการต่อไปค่ะ ในเขื่อนก็ประกอบไปด้วยเขื่อนหลักนะคะ อาคารระบายน้ำล้น อาคารระบายน้ำลงลำน้ำเดิมนะคะ แล้วก็อาคารระบายน้ำนะคะ รวมถึงอาคารส่งน้ำเข้าออกกรมชลประทานด้วยค่ะ อาคารผันน้ำระหว่างการก่อสร้างเขื่อนนะคะ แล้วก็เขื่อนดินปิดช่องเขาต่ำค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากเขื่อนนี้นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ส่งน้ำเพื่อเกษตรกรในพื้นที่รวม หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ไร่ค่ะ แล้วก็ส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีค่ะ เกษตรกรได้รับผลประโยชน์ ห้าพันสี่ร้อย ครัวเรือนนะคะ บรรเทาปัญหาดินเปรี้ยว แล้วก็ลดความเสียหายจากอุทกภัยได้ร้อยละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งนอกจากพี่ๆเพื่อนๆจะได้ไปชมความงามของเขื่อนแล้วนะคะ เราก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวในบริเวณเขื่อนอีกมากมายค่ะ พี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือในวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย